มาหรือยัง สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนาน <laughs> ห่างหายไปนาน ก็โอเคนะ จากพอร์ต 200 ตอนนี้ก็ 3,500 จะ 3,600 จาก 200 น่ะ นั่นคือหมายความว่า ทุนคืนแล้วก็ตอนนี้กำไรแล้ว ก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้นะ พอร์ตนี้น่าจะโตเป็น 5,000 นะ 5,000 เหรียญ ก็จะคงทุนไว้ 2,000 ถ้าคงทุนไว้ 2,000 เดือนหน้าก็สามารถ Copy Trade กันได้ละ Copy Trade เดี๋ยวก็ค่อยว่าแล้วกัน แต่ว่า Copy Trade อย่างว่าแหละ ถ้าใครรับกำไรขาดทุนได้ก็รับ แต่ว่าทีเนี้ยตอนนี้แอปออกไม้ก็คือแค่ 0.02 อย่างอันนี้ค้างดอยอยู่ ก็สังเกตว่าจะเล่น buy ซะเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้เราจะมาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ทองคำก็ปิดไม้ไปเพราะว่าไม่มี คือกำไรแล้วส่วนใหญ่ก็ปิดเลย ใครที่เราบอกว่าให้เข้า 3280 ที่วันนั้นบอกไว้เนาะ 3285 ใครได้ก็ถือว่าสวยนะ ถ้าถือมา อันนี้กรอบดี แต่ทีนี้จะดูอย่าง BTC จะมาบอกว่า เนี่ยเวลาถ้ามันเป็นแท่งเขียวติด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 ขึ้นไปเนี่ย อย่างบางคนก็จะไปรอกด sell คือไม่ต้องไปกดอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย เส้น 200 วันเนี่ย พวกนี้มันลอยอยู่ข้างบนหมดเลยอะเพราะฉะนั้นถ้ามันอย่างเงี้ยรอย่อลงมาคือ buy หมายความว่าย่อลงมาเนี่ยคือประมาณว่าเข้าตามจุดเหมือนเดิมก็คือแท่งทะลุ BB ล่าง ภูเขาใต้น้ำ RSI อยู่ต่ำกว่า 50 เนี่ย 45 50 ลงมา 30 เนี่ย จุดเข้านะคะ ย่อ buy ของแอปเนี่ยก็คือเข้าตรงนี้ เนี่ย 1 จุด 2 จุด 3 จุดตรงกันก็เข้า แต่ตอนนี้ก็คือถ้าอยากเทรด BTC ก็รอค่ะ ก็ดู4ดูเห็นไหม4ชั่วโมงเห็นไหม4ชั่วโมง ถ้าเขาลงมาเนี่ยมาแตะเส้น 200 วันก็คือราคานี้ ราคานี้นะ แล้วภูเขาอยู่ใต้น้ำนะ แล้วก็ RSI ต่ำกว่า 45 50 ถ้ามันลงถึงตรงเนี้ย แล้วภูเขาใต้น้ำนะ MACD ตรงเนี้ยหรือ MACD อะอยู่ใต้น้ำ แล้วก็ RSI ลงมาแตะข้างล่าง แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย ไม่หลุดจากเส้น 200 วัน ตรงเนี้ยคือจุด buy นึกออกไหมคะ นึกภาพออกไหม นั่นคือเราประเมินอนาคต แต่อันเนี้ยคือเขา คือถ้าเรา buy อาจจะดอย แต่ถ้าเรา sell ก็ อาจจะดอยได้เหมือนกัน เพราะว่าดูกรอบ day เห็นไหมมันยังแท่งเขียวอยู่เลย week ยังไปได้อีกเห็นไหม ทีนี้ถ้าเราย่อมา1ชั่วโมง1ชั่วโมงอย่างบางคนขึ้นไปนี้แล้วตัดเข้ามาเข้า มันลอยเหนือตรงนี้แล้วจะทำในมุมกลับ ถามว่าทำในมุมกลับอะ มันก็ไม่น่าเล่น เพราะว่าแอปรู้สึก ได้ว่าตั้งแต่เทรดมานะ ตอนนี้เรามองแล้วว่าถ้าทุกอย่างมันลอยเหนือเส้น200วันเนี่ยยังไงก็คือ มันลงมากด buy แล้วขึ้นไปเก็บได้กำไรมากกว่า แต่ถ้าไอ้พวกแท่งพวกนี้มันอยู่ใต้เส้น200วัน อันนั้นค่อยพลิกหน้าไปเล่น sell หมายความว่าพอมันขึ้นมา ไม่พ้นเส้น200วันกด sell ขึ้นมากด sell นึกออกไหม อันนี้ก็เหมือนกันลงมากด buy ลงมากด buy แต่ถ้ามันขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ยังไม่กด ก็รอให้เขาลงมา ถ้ารอไม่ได้ย่อยลงมา มาดูซิ30เห็นไหมก็เกี่ยก็ยังขึ้นอยู่ดีก็ต้องรอถ้าคุณจะเข้า ทีนี้ถ้าในส่วน time frame 15 15เนี่ย BB มันอยู่แค่นี้ มันยังลงมาไม่ถึงตรงนี้เลยเนี่ยณจุดนี้นะมันยังลงมาไม่ถึงตรงนี้ก็ยังไม่ใช่จุดที่เราจะ buy buy ตอนนี้ขึ้นไปเต็มที่เต็มที่นะก็แค่ตรงนี้ กระจึงหนึ่ง กับลงมาความกว้างตรงนี้มันกว้างกว่า ช่องในขาลงมันเยอะกว่า ก็ไม่ต้องรีบก็ไม่เล่น5นาที5นาทีคุณ buy อาจจะดอย อาจจะดอยแล้วทุบลงมานี่ นึกออกไหมเพราะอันนี้ภูเขายังอยู่เหนือน้ำจุดที่เราเล่นคือเนี่ยภูเขาใต้น้ำ เนี่ยถ้าตรงเนี้ยมันตัดออกมาก็ดูว่า ตรงนี้เห็นไหมมันลงมาแค่แท่งหนึ่ง ถ้ารอหน่อยก็ได้ ซึ่ง มันไม่แตะแต่ถ้ามันจะแตะก็ M15 M15 มุก M15 วิธีการเดียวกัน มาดูทองคำทองคำขึ้นเสียดายปิดไม้ไปแล้ว ได้3313นะ3313เมื่อวานนี้ก็ย่อมาก็ buy ขึ้นย่อลงมาก็ buy ขึ้น buy ขึ้นไปปุ๊บกำไรก็ปิดกำไรปุ๊บก็ปิด นะเทรดวนแบบเนี้ย ก็เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่80เหรียญ ก็เก็บอยู่50 80 100อยู่แค่เนี้ยวันหนึ่งนะ 0.02 ไม้ดอยก็ดอยไป ก็รอ คือมันไม่มีค่า swap มันไม่มีค่า อย่างอื่น ก็ยังใช้เทรดพอร์ตของ Battle Angel อยู่ดีไม่ได้เปิดตัวใหม่ ก็ดันมาเรื่อยๆ ทองคำถ้าดู day เนี่ย เวลาเขาขึ้นมาเห็นเส้นข้างบนไหมนั่นคือ BB นอก BB 22อ่ะ BB มาตรฐานอ่ะ เส้นเขากดลงอันนี้คือ BB ใน21กดลง เต็มที่มันก็ มันไหลลงมาตรงเนี้ยขึ้นมาก็ได้แค่นี้ประมาณนี้ก็เลยตั้ง TP ตรงนี้ อันนี้คือปิดไม่ทันสองไม้เนี่ย ตอนที่เขาขึ้นไปอ่ะปิดไม่ทัน แต่อันเนี้ยถามว่าเขาจะขึ้นไปไหม เขาก็จะขึ้นมาปิดตรงนี้แหละ เพราะเห็นช่องว่างตรงเนี้ย ตอนที่มันกระโดด ตอนที่มันกระโดด เนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ขึ้นไปปิด ก็ขึ้นไปปิดเนี่ย สองไม้นี่ก็รอดละ เพราะอะไร เพราะว่าตัวเนี้ย MACD อยู่ใต้น้ำเห็นไหม แต่เขาก็ต่ำกว่า 50 แต่มันก็มาแตะแถวแถว 45 อันนี้เข้าได้ไหมก็เข้าได้ ถ้าดูแล้ว MM เรารอดก็ได้ ไม่น่ามีปัญหา โอ้ นี่อัดคลิป 9 นาทีเลยเหรอ หรือไม่ใช่ <laughs> นะ ก็มุกเดิมเข้าตรงนี้ ข้างล่าง เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ เพราะอะไร เพราะว่ากรอบ day ไหนอะเห็นไหม เห็นเส้น 200 วันไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นย่อ buy ย่อ buy ก็เข้าตรงนี้ หนึ่ง สอง และสาม ตรงนั้นก็เข้าโหลดนะ เข้าโหลด ก็บังทุนไปเรื่อยๆ มุกบังทุนเหมือนเดิม ส่วนใหญ่ถ้าแท่งเขียวมันอยู่ตรงเนี้ย ถ้ามันเป็น day ก็เข้าตรงนี้ได้ ได้เท่าไหร่ 33 35 36 แล้วก็ขึ้นมาเก็บตรงนี้ เก็บในช่วง BB ในเนี่ย 35 เก็บ 55 ก็ 2,000 จุดประมาณเนี้ยสำหรับ day นะ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกันเนี่ย คือ 4 ชั่วโมงถ้าเข้าเหนือตรงเนี้ย เข้าตรงเนี้ย 27 ก็ไปเก็บ 40 ถึงไหม ถึงว่าไม่รู้นะ <laughs> ถึงเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆ <coughs> ตรงเนี้ยภูเขาใต้น้ำอย่างเงี้ย ขึ้นมาตึ๊ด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 ขึ้นมา ถ้ามาชนเส้นเหลืองก็เก็บ เหมือนตรงนี้เหมือนกัน มาตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ เอาเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปเก็บตรงสีเหลือง หรือขึ้นไปเก็บ คือบางทีมันขึ้นไปไม่ถึงตรงเนี้ย แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเฉียวเฉียวเห็นไหมเนี่ย เห็นแท่งแดงนี้ไหมที่มันขึ้นไปไส้มันขึ้นไปเนี่ยเกือบแตะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณเข้าตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปไปแตะแล้วนะ แล้วลงมาใหม่ พอลงมาใหม่มาเข้าตรงนี้ได้ เพราะว่ามันอยู่เหนือเส้น 200 วัน อันนี้สำหรับ 4 ชั่วโมงนะ 4 ชั่วโมง อันนี้ 4 ชั่วโมงหนึ่งแท่ง อันนี้แท่ง 4 ชั่วโมง คือ 4 ชั่วโมงคุณต้องปิดไม้อะคุณต้องปิด TP อะเว้นแต่มันไปต่อก็บังทุนตรงนี้ แล้วก็ให้มันไหล โอเคนะ